เสียงสะท้อนในซอย ตัวละคร ทิโอ เจมี่ แซม แม่ของทิโอ สถานที่ ละแวกชานเมืองใกล้สวนเล็กๆและคาเฟ่ที่คึกคัก บุหรี่ทำให้ฉันไอและจามเสมอ แซมแม่ของฉันรักษาความเข้มงวดเกี่ยวกับการไม่ให้ฉันอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่ตลอดเส้นทางที่เราเดินเล่นในทางเท้าที่แน่นขนาดของเมืองเราข้างๆร้านค้าและคาเฟ่กลิ่นหอมที่ลอยมาต่อนั้นเธอจะมองไปยังใครก็ตามที่กล้าเปิดบุหรี่นอกบ้านดั่งมีดที่ประทับบนนั้นข้อศอกของเธอจะกอดฉันไว้แน่นเสมือนบอกกับโลกว่าฉันมีลูกราวกับว่าพวกเขาจะได้ยินความคิดคุ้มครองของเธอที่สะท้อนจากใบหน้าที่มีควันบุหรี่อยู่บนมันเธอไม่เคยสืบทอดความเกลียดชังในบุหรี่มาสู่ฉันเลย ตอนนี้ฉันเล่ามันเพราะฉันนั่งอยู่บนม้านั่งในสวนด้วยบุหรี่ที่วางอยู่ระหว่างนิ้วมือสวมบทบาทให้เท่เหมือนที่เคยทำมาแล้วล้านครั้งเปลวไฟสว่างจากไฟแช็กวาบอยู่ที่ปลายแต่ฉันมั่นใจว่ามันจะไม่ไหม้ผิวหนังของฉันเช่นเดียวกับที่ฉันเชื่อว่าฉันไม่อาจจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดของมันได้มีมันอยู่เหนือพื้นดิน เพลงในหูของฉันสร้างซิมโฟนีเศร้าโศกจากเหตุการณ์รอบข้างทำให้ความคิดของฉันหลบหนีออกไปชั่วขณะเดียวฉันรู้สึกโชคดีจากการอยู่ห่างจากเสียงของโลกฉันเติบโตเกินฉลากเด็กไปนานนอแล้วเป็นป้ายที่ไม่เหมาะสมตั้งแต่สมัยเด็กผู้ใหญ่ฉันคิดว่าควรได้รับภูมิคุ้มกันจากชีวิตธรรมดาแต่ดูสิที่นี่ฉันกลับรู้สึกเหมือนใบไม้ที่ถูกพัดเข้ามาในพายุ ในระยะไกลฉันเห็นเจมี่มองเห็นผ่านควันบุหรี่อย่างหนาแน่นรูปร่างสูงของเขาพิงอยู่กับเสาไฟเจมี่มักจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือไม่สนใจความยุ่งเหยิงของชีวิตรอบตัวในเสื้อกราฟิกที่ซีดและยืนขาดเขาดูไม่พยายามเทศแบบง่ายๆที่ทำให้ใจฉันเต้นแรง แต่ไม่ใช่แค่ทางกายมีบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เกี่ยวกับเขามันดึงดูดให้ฉันเข้าใกล้ขึ้นแม้ว่าสัญชาตญาณจะบอกให้ฉันถอยกลับ ฉันปล่อยบุหรี่ลงดูมันตกกระทบพื้นด้วยเสียงแตกเบาๆวันที่รู้สึกหนักหน่วงเกินไปยากเกินไปและฉันไม่สามารถขับไล่ความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างหรือใครบางคนมองมาที่ฉันจากอีกด้านหนึ่งของสวนแน่นหน้าอกซ่อนเรื่องราวเคลื่อนเข้ามาใกล้และในขณะนั้นฉันรู้สึกเหมือนหยุดอยู่กลางเวลา จู่ๆฉันก็รูดหูฟังออกจากหูกลับสู่ความเป็นจริงขณะที่เสียงฝีเท้ารวดเร็วและเสียงหัวเราะหลั่งไหลเข้ามาเหมือนคลื่นซัดมันเป็นเสียงสะท้อนของชีวิตประจำวันที่แทนที่ความโดดเดี่ยวอันอบอุ่นจากเสียงเพลงและรู้สึกเหมือนน้ำหนักที่อยู่บนบ่าเพิ่มสูงขึ้น หัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้นในขณะที่ฉันเดินไปข้างหน้าไม่แน่ใจเกือบจะสะดุดในกระแสของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเจมี่มองมาที่ฉันและฉันหยุดอยู่กับที่ความกลัวที่น่าตื่นเต้นหมุนวนอยู่ในอกเขายิ้มอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วใบหน้าของเขาสว่างไสวในบรรยากาศที่หนักแน่น ฉันรู้สึกเหมือนออกจากทางตอนนี้ เฮทิโอเธอสบายดีไหมเสียงของเขาฝ่าฝืนความวุ่นวายอ่อนหวานและปกป้อง ฉันสบายดีฉันพยายามพูดแต่ความสั่นในเสียงของฉันหลอกล่อออกมา เขาเดินเข้ามาใกล้ดวงตาของเขาโตเต็มที่ด้วยความกังวลจริงใจทำให้ความวิตกกังวลเต้นอยู่ใต้ผิวหนังของฉันราวกับว่าฉันติดอยู่ในพายุความทรงจำของฉันอยากจะโผล่ขึ้นแต่อึกทึกในหัวฉันทำให้ไม่สามารถหายใจได้ เธอไม่ดูดีเลยเขาบอกเสียงของเขามีความรู้สึกผิด เมื่อฉันจ้องเขาดวงตาสีฟ้าของเขาที่ถูกขังในโลกที่พวกเขาหวังว่าจะเป็นของคนอื่นฉันรู้สึกใกล้เกินไปกับความจริงน้ำหนักของความโศกเศร้าซึ่งไม่หยุดยั้งพาฉันไปจากพื้น ความทรงจำที่ทะลักเข้ามา ฉันเห็นภาพของอดีตที่บาดแผลวันที่ฉันเสียเขาไป เธอทิ้งฉันฉันกระซิบถ้อยคำมีรสขมและดิบ เงาปรากฏข้ามใบหน้าเขาโลกรอบตัวเงียบลงสักครู่ไม่ฉันไม่ได้ไปไหนเสียงของเจมี่สั่นอยู่ในอากาศระหว่างเราอ่อนแอแต่ไม่หวั่นไหว2 ปี 2 ปีที่ยาวนานของความรู้สึกเพียงแค่มีชีวิตข้างในขณะที่ขอบเขตของความเศร้าของฉันบอกกับฉันว่ายังไม่จบฉันสามารถจะหายใจแทบไม่ได้ยิ่งเต้นเร็วเท่าไหร่ยิ่งดังขึ้นเท่านั้นที่เงาสำหรับเชื่อมต่อของเราเงียบทุกช่วงเวลา ฉันคิดว่าฉันเสียเธอไปเจมี่เสียงของฉันแตกเปลือกแห่งความโกรธที่มีอยู่กับความเศร้า ความเจ็บปวดในดวงตาของเขาสะท้อนความรู้สึกของฉัน ฉันไม่ได้ทิ้งเธอ เขาตอบเบาๆ ฉันสูญหายในความคิดของตัวเองมีชีวิตที่ฉันไม่สามารถพูดออกมาได้ ฉันปรารถนาที่จะสัมผัสเขาแต่ความกลัวทำให้ฉันอยู่นิ่ง ทำไมเธอไม่กลับมา ฉันไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ฉันทำอย่างไรฉันถูกรัดด้วยความเป็นจริงว่าเราจะไม่สามารถเป็นเราอีกแล้ว ฉันสั่นเทิ้มก้าวถอยหลังทำลายช่วงเวลาในขณะที่ฉันมองขึ้นไปที่ต้นไม้ใหญ่พยานที่เงียบงันต่อความเจ็บปวดของเราเบื้องหลังพวกเขาเสียงหัวเราะดังขึ้นคู่รักที่ไม่รู้เรื่องราวแห่งสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของฉัน ฉันปล่อยเธอไปเจมี่ฉันกระซิบผ่านฟันที่กัดแน่น เขายื่นมือออกไปอย่างเบาๆแต่ฉันกลับเลี่ยงมันมากเกินไปที่จะยึดไว้กับสิ่งที่สลายไปจากมือฉันเหมือนควัน เธอไม่ได้ทำทีโอฉันคือคนที่กลัวฉันวิ่งหนีแต่ฉันกลับมาบอกเธอว่าฉันไม่เคยต้องการจะจากไปเขาหยุดส่องกลับมาที่ดวงตาของฉันเพื่อหาความชัดเจนเธอกลายเป็นผีให้ฉันแต่ฉันไม่มีวันลืมเธอ ฉันหันไปอีกทางอบอุ่นของน้ำตาทำให้การมองของฉันพร่ามัวมันสายเกินไปฉันพูดแต่เสียงของฉันสั่นไหวด้วยความสงสัย เขาก้าวเข้ามาใกล้กระแสไฟฟ้าระหว่างเราชัดเจนแล้วทำไมเรายังอยู่ที่นี่ ฉันรู้สึกว่าโลกยุบใต้ภาระของอดีตเราแต่ somehow มันส่องประกายเหมือนเถ้าถ่านในความมืด กอดฉัน ฉันหายใจต่ำเสียงหลุดออกจากริมฝีปากที่สั่น และเจมี่ดึงฉันเข้าสู่อ้อมแขนของเขาความอบอุ่นโอบล้อมร่างที่สั่นเทาของฉันฉันหลอมละลายเข้ากับเขาความสบายและความทรงจำพันกันอยู่เช่นใยจังหวะหัวใจเรายืนอยู่ที่นั่นห่อหุ้มในความเงียบที่แสนอ่อนโยนหายใจเข้าที่ตอไม้ของความเจ็บปวดและความหวัง ดังนั้นนี่คือวิธีที่เราจะเริ่มต้นใหม่ ฉันถาม ด้วยกัน เขากล่าวสูดลมหายใจใกล้กับเส้นผมของฉันและในช่วงเวลานั้นฉันก็เข้าใจอย่างแท้จริงว่าความรักสามารถยืนหยัดได้แม้อยู่ในเงาของการสูญเสีย ด้วยมือที่สั่นเทานิ้วโป้งเต้นอยู่ตามรอยแผลที่เราทั้งคู่ถืออยู่เราเข้าไปร่วมกันในสัญญาที่ก้องกังวานของอนาคตร่วมกัน และเรารู้สึกว่าไม่มีวันปล่อยไป เสียงของเราเฟเข้าไปในเสียงที่ซับซ้อนทิ้งเพียงเจมี่และฉันอยู่ในความอบอุ่นของความเข้าใจที่ไม่มีการพูดออกมาเมื่อฉันโน้มตัวเข้าไปในเขาน้ำหนักของอดีตของการพูดคุยที่พลาดไปและความฝันที่ไม่บรรลุผลเริ่มสลายไปในอากาศน้ำตาที่เคยคุกคามจะเผลอดึงดูดถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้มที่ระมัดระวังที่ดึงดูดริมฝีปากของฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันสามารถอภัยตัวเองได้เต็มที่หรือยังฉันพูดเบาๆคำพูดของฉันแยกตัวออกไปจากกระแสลมมีหลายสิ่งเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่าฉันตั้งเธอไว้บนแท่นและเมื่อเธอตกลงมาฉันไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร เจมี่ดึงกลับมาเล็กน้อยดวงตาสีฟ้าของเขาสึกสว่างอย่างมีความเห็นอกเห็นใจและความเศร้าและฉันไม่รู้ว่าจะสู้เพื่อเราอย่างไรฉันวิ่งหนีเพราะฉันคิดว่าฉันปกป้องเธอจากความวุ่นวายของฉันแต่แท้จริงแล้วฉันเพียงแต่เป็นคนขี้ขลาดเราทั้งสองคนยอมให้ความกลัวแยกเราออกจากกัน เขาเก็บเส้นผมที่หลุดลุ่ยไว้ด้านหลังหูฉันและในช่วงชั่วขณะหนึ่งมันรู้สึกเหมือนกับว่าสองคนเราเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในจักรวาลแต่เราทั้งคู่ที่นี่แล้วและนั่นหมายถึงบางอย่างเขาพูดด้วยเสียงมั่นคงเราย้อนกลับไปไม่ได้แต่เราสามารถตัดสินใจได้ว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรด้วยกัน ด้วยกันฉันซ้ำคำนี้มีรสชาติใหม่และแปลกในลิ้นของฉันแต่คุ้นเคยพร้อมกันเหมือนกับการกลับบ้านแต่ฉันกลัวว่าสิ่งที่อนาคตจะนำมาด้วย ถ้าฉันทำเธอเจ็บอีกล่ะถ้าฉันทำทุกอย่างพังไปหมดล่ะ นิ้วมือของเขาหาได้กับของฉันเมื่อเขาเก็บตัวฉันอย่างถือมั่นแล้วเราจะเผชิญหน้ากับมันไปด้วยกันทีละขั้นตอนเราสองคนสมควรมีโอกาสสร้างใหม่การยึดมั่นของเขาทำให้ฉันมีความมั่นคงกลางความกลัวที่หมุนอยู่ในตัวฉัน มันคือวิธีที่เขามองฉันเหมือนฉันเป็นแสงแดดที่โผล่ผ่านวันที่มืดมนโดยที่เกราะที่ฉันสร้างรอบหัวใจฉันละลายถ้าฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรล่ะฉันสารภาพภาวะเปราะบางเจ็บปวดแต่มันรู้สึกถูกต้องที่จะแบ่งปัน แล้วเราจะเรียนรู้เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่มีความแน่วแน่ลองทำกันวันละขั้นตอนเราอาจจะค่อยๆนำชิ้นส่วนใหม่นำกลับมาฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้วในครั้งนี้ ฉันเกือบจะหายใจไม่ออกขณะที่คำพูดของเขานึกขึ้นมาความสงสัยที่ยังอยู่เต็มไปด้วยความกังวลแต่สายไหมของความหวังเริ่มพันตัวเขาจนกลายเป็นเวทมนต์อบอุ่นถ้าคนพูดว่าล่ะฉันวางคำถามอย่างกระวนกระวายเกี่ยวกับความคิดเห็นของผู้อื่นเกี่ยวกับเราหลังจากทุกอย่าง ปล่อยให้พวกเขาพูดดวงตาเจมี่เปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นสิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกของเราเราจะปั้นทางของเราเองเหมือนที่เราเคยฝันไว้เราไม่ต้องหนี้เรื่องราวของเราให้ใครนอกจากกันและกัน ความชัดเจนในเสียงของเขาดังก้องเสียงที่ฉันฝังไว้มานานเธอพูดจริงเหรอ ฉันถามด้วยความรู้สึกของคำพูดที่ยิ่งใหญ่ทำให้หัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้น ทุกคำ เขายิ้มและฉันรู้สึกถึงความสุขที่วิ่งผ่านรอยแตกในความเศร้าที่เราร่วมกันฉายไว้ เราผ่านชั่วโมงทั้งวันเดินไปตามถนนขนาดเล็กในละแวกบ้านของเราเสียงโห่ร้องของชีวิตทางรอบตัวกระตุ้นพลังใจเชิงจากการเดินแต่ละมุมรู้สึกเป็นโอกาสใหม่และเริ่มต้นใหม่เราแชร์เสียงหัวเราะเริ่มต้นร้องให้ขอบคุณตัวเราเก่าของกันและกัน เมื่อยามค่ำคืนใกล้เข้ามาเปลี่ยนท้องฟ้าเป็นผืนผ้าใบสีส้มและม่วงเจมี่ดึงฉันไปยังส่วนที่หลบภัยในสวนใต้ต้นโอกอเก่าที่นี่เป็นที่ของเราเขากระซิบด้วยความคิดถึงเช่นน้ำหนักที่เปล่งออกมาจากคำพูด ใช่ฉันพูดนึกถึงวันเพลินๆในฤดูร้อน